ตกตะลึง คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ดีใจแทบช็อกเมื่อได้ฟังสารจากสรวงสวรรค์ส่งผ่านเหล่าเทพเทวดาที่ตัวของท่านนั้นได้ให้ความเคารพและนับถือ ที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั้น ดวงชะตาจะพุ่งทะยานแบบสุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว จากที่ดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เพราะจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่จากการถูกหวย 200 ล้านแบบงงๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนั้นเข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ เปิดขุมทรัพย์ดวงชะตาคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ คำทำนายนี้สามารถฟังได้ตลอดชีวิต และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะบุญวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆก็ได้ หรือหาที่สงบๆฟัง เพราะคลิปนี้นั้นพ่อหมอขอบอกได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว เพราะจะไม่มีใครที่จะมาบอกเคล็ดลับนี้ มีแค่ที่นี้ที่เดียว ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่ลึกลับที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในชาติปางก่อนของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ได้ทำบุญถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่ทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงได้ส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนของชาวลัคนาราศีกันย์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินและเงินทองมากมายมหาศาล ด้วยการถูกเลขถูกเบอร์ เพราะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และหมอดูทั้งหลายนั้น ได้กล่าวไว้ว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั้น ท่านคือผู้มีบุญ มีวาสนา เป็นเทพเทวดาลงมาเกิด เพื่อลงมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญบารมี สร้างสิ่งที่ดีงามในโลกมนุษย์ และสิ่งที่คนเกิดในลัคนาราศีกันย์จะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะได้ล่วงรู้ถึงสี่เคล็ดลับที่จะทำให้ดวงชะตาวาสนา ดวงแห่งโภคทรัพย์ ดวงแห่งความร่ำรวยเปิด ถ้าคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ได้นำสี่เคล็ดลับนี้ไปใช้ ขอบอกได้เลยว่า มีเพียงที่นี้ที่เดียว ถือว่าเป็นบุญบารมี บุญวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ เพราะคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ ถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากนั้น จงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าหาว่าไม่เตือน ไขปริศนา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตในวัยกลางคนของชาวลัคนาราศีกันย์นั้น จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลเลยก็ว่าได้ ถือว่าเกิดมาจนก็รวยได้ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะได้รู้ถึงเคล็ดลับในการเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวท่านเอง ที่จะทำให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทอง สิ่งที่ตัวเองเคารพและนับถือ จะทำให้สิ่งที่เคยคิดเคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นรถ บ้าน ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ชีวิตเคยติดๆขัดๆ ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ รับรองและการันตีได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านนั้นช่วยกดติดตาม และพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดดวงชะตาวาสนา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ เตรียมใจเตรียมยาดมเอาไว้ได้เลย เพราะคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั้น ฟ้าได้กำหนดให้แล้ว จากนี้เป็นต้นไปจะมีโชคใหญ่เข้ามาเยือน และนี่คือสี่เคล็ดลับที่ทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดในลัคนาราศีกันย์ไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว จะทำให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ถ้าทำได้ทั้งสี่ข้อนี้ ชีวิตเมื่อได้ทำอะไรลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย แบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลย เคล็ดลับในข้อที่ 1 นั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำ ถ้าใครได้รู้ถึงเคล็ดลับในข้อนี้ จะทำให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีๆ กว่าคนที่เกิดในราศีอื่นเลยก็ว่าได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความสงบสุข และไม่มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในชีวิต ดวงแห่งโภคทรัพย์ ดวงแห่งความร่ำรวยก็จะเปิด ทำให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน เคล็ดลับในข้อที่ 2 นั่นก็คือ การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น จะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยฉุดรั้งชีวิต คอยจองกรรมจองเวรกับท่าน ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวร ก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใครฉุดรั้งชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำ และท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิต ที่ตอนนี้ชีวิตของท่านนั้นยังตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกิน ไม่มีเงินทอง หยิบจับสิ่งใดก็มีแต่อุปสรรคปัญหา ก็เพราะว่าท่านนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง ที่คอยฉุดรั้งชีวิต คอยจองกรรมจองเวรกับท่าน การทำบุญอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ท่านสามารถถวายสังฆทาน ใส่บาตร หรือถวายปัจจัยในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ แต่ทุกๆครั้งที่ท่านนั้นทำบุญ ก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลาย จงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดี กับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา ขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวร ขออย่าได้จองกรรมจองเวรข้าพเจ้าเลย เคล็ดลับในข้อที่ 3 นั่นก็คือ การให้ทาน การให้ทานนั้นคือสัญลักษณ์แห่งความสงบสุข และสัญลักษณ์แห่งความดี จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และยังจะทำให้เหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบุญทั้งหลาย ลงมาอนุโมทนาบุญกับท่าน และคำอนุโมทนาบุญสาธุของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนั้น เปรียบเหมือนคำอวยพร คอยช่วยเหลือค้ำชูชีวิตของท่าน แล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบแต่เงินแต่ทอง ได้พบแต่คนดีๆ งานดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นได้บอกไว้ว่า การให้ทานจะทำให้เหล่าเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลงมาอนุโมทนาบุญสาธุด้วย เคล็ดลับในข้อที่ 4 นั่นก็คือ การปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด จนทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นั้น จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลใหญ่ก็จะเข้าหาอยู่ดี ซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะเจริญก้าวหน้าแบบสุดไม่อยู่ ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วชีวิตของท่านนั้นจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน